โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Moonton Multi Power Mega Way นะครับ มาวันนี้ก็แวะเข้ามาจับเป็นเกมแรกนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ค่าย PP นะครับ มาลองดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะครับ วันนี้ก็ขอจัดหน่อยละกันนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 44,000 กว่าบาทนะครับ bet แรกนี้ผมจะลอง bet 300 ไปก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม auto 30 รอบนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ตอนนี้ผมจะลองใช้ bet 300 ลุยไปก่อนนะครับ ดูซิว่าจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบหรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็มีให้ซื้อ free spin ด้วยนะครับ มาตอนนี้ auto เหลือประมาณ 19 รอบนะครับ รู้สึกว่าเกมยังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรมาให้ลุ้นนะครับ ก็ตามทุนไปก่อนแล้วกันนะผู้ชมเดี๋ยวรอ auto รอบนี้หมดก็ดูก่อนว่าจะเพิ่ม bet หรือว่าลด bet ดีนะครับ อันนี้ขนาด bet 300 นะครับท่านผู้ชมเงียบกริบเลยนะครับ มารอบนี้ โอ้โหท่านผู้ชมบอกมา 800 กว่าบาทนะครับ สู้ต่อเลยนะครับช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็เปิดมาเกมแรกก็แวะเข้ามาจัดเกมค่าย PP เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ผมก็ยังไม่ได้แวะเข้าไปเล่นเกมค่าย PG เลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้มีเกมไหนแตกดีนะครับ ใครที่เข้าไปเล่นแล้วมีเกมไหนแตกดีก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็สลับกันอยู่แค่2ค่ายนะครับ มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชมก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ เล่นแป๊บเดียวนะฮะ ไปตอนนี้ auto เหลือประมาณ 16 รอบนะครับ สู้ต่อไม่รู้ว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยหน่อยละกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้นะครับ เวลามีกิจกรรมอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันก็จะได้ไม่พลาดนะครับ มารอบนี้ โอ้โห บวกมา 300 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวถ้าเกมนี้ไม่รอดเดี๋ยวผมจะซ้อมทุนไว้สัก 20,000 แล้วกันนะครับ เผื่อว่าจะไปต่อเกมใหม่ได้นะครับ มาต่อเลยครับ สวย จัดไปครับท่านผู้ชม โอ้โห รอบนี้บอกมาแค่ 200 กว่าบาทนะครับ เอาจริงๆเกมนี้แต่ก่อนนี้ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะครับ อาจจะเข้ามาเล่นบ่อยด้วยซ้ำนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าหลังๆมาก็ นานๆทีจะแวะเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่าเริ่มเล่นยากแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู6รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับว่า จะดึงอะไรพิเศษมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้รู้สึกว่า เกมแตกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะท่านผู้ชมมันเงียบเกินไปนะครับ มาตอนนี้ก็ขาดทุนไปแล้ว 4,000 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหดอกนี้เท่าไหร่ครับ บวกมาอีก 1,600 นะครับท่านผู้ชมก็ยังไปต่อได้อยู่นะครับ รอบนี้ผมจะพยายามให้มันไม่ลดไปมากกว่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ จะซ้อมไว้สัก 20,000 เลยกันท่านผู้ชม ตอนนี้ auto ก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอลุยต่อสักหน่อยแล้วกันผมจะเพิ่ม bet เป็นสัก720ไปเลยนะครับ มารอบนี้ก็ขอใส่ auto แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับ70รอบนะครับถ้ารอบนี้ไม่มีอะไรมาให้ลุ้นก็รู้เรื่องเลยนะครับท่านผู้ชมว่าเกมตึงไม่ตึงนะครับ ปกติหลายๆเกมที่ผมเข้ามาเล่นก็อย่างแรกเลยผมจะลองใส่ auto ไปก่อนนะครับบางเกมก็ลองกดปั้นไปเองก่อนนะครับถ้ามันรู้สึกหน่วงก็ ค่อยทีไล่ไปทีละ step ไปนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ารอบนี้ auto 70รอบไม่มีอะไรมาให้ลุ้นนี่ผมว่ารู้เรื่องเลยนะ <laughs> เปลี่ยนเกมแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับไปให้สุดนะครับสุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะฮะท่านผู้ชมถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็พยายามจะไม่ฝืนเลยกันนะครับยิ่งฝืนก็ยิ่งไม่รอดนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะวันนี้ก็โอ้โหมาเจอกันในช่วงดึกเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปรอดได้สักกี่เกมนะครับท่านผู้ชม มาขอแบบจุกๆหน่อยละกันนะครับ มารอบนี้บอกมาแค่1,000 กว่าบาทนะครับ วิดอกนี้สวยต่อไหมจัดไปครับท่านผู้ชม โอ้โห รอบนี้บอกมา 1,400 กว่าบาทนะครับ มาแตกหน่อยเพื่อนยังไม่ลั่นเลยอ่ะท่านผู้ชมขนาดเบ็ด720นะ <laughs> วิดอกนี้ได้อยู่ โอเคลุยต่อเลยครับค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันท่านผู้ชม เบ็ดไหนไม่แตกก็เพิ่มเบ็ดลดเบ็ดเอานะครับ มาตอนนี้ auto เหลือประมาณ50รอบนะครับทุนผมก็เหลือประมาณ 30,000 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม ยังไงต่อดี <laughs> จะเลิกตอนนี้เลยดีไหมท่านผู้ชมหรือว่าจะสู้ต่อนะครับ อ่ะยังไงก็เอา auto ให้หมดเลยกันท่านผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ โอเคจัดไปครับ แม่งไม่มีตัวคูณว่ะท่านผู้ชม โอ้โห ขอหน่อยพี่ชาย เงียบเกินไปหรือเปล่า เริ่มง่วงแล้วท่านผู้ชมเจอแบบนี้ผม <laughs> หลับตาเล่นก็ยังไม่แตกนะครับ มา 41 รอบสุดท้ายนะครับ ขอได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะ เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าช่วงนี้ได้ลุ้นเข้าฟรีมันจะแตกดีหรือเปล่านะครับ ผมว่าถ้าข้างนอกเจอแบบนี้ข้างในก็ไม่เหลือเลยท่านผู้ชม อาจจะเกลือเหมือนกันก็ได้นะครับ มารอบนี้บอกมา 320 บาทนะครับ 20,000 โอ้โหท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะเอาสัก 3,000 แล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็ซ้อมทุนไว้สัก 20,000 นะครับ ดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่าท่านผู้ชม 1,900 สุดท้ายนะครับ มาไม่มานี่ผมปิดออโต้แม่งเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ทุนผมก็ลดลงไปเยอะมากนะครับ มาต่อเลยเพื่อน โอ้โห แต่ละดอกบอกเลยว่า อย่างเอาอะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห สุดเกินท่านผู้ชม จะไหวหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ก็เล่นมาได้สักพักแล้วนะครับ รู้สึกว่า เหมือนจะไปต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ยิ่งไปต่อก็ยิ่งลดลงนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะเอาออโต้รอบนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน ตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะซอฟทุนไว้สัก 20,000 นะครับ เผื่อว่าจะไปต่อเกมอื่นได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็โอ้โหท่านผู้ชมลดลงไปเยอะมากนะครับ วิดอกนี้ เรียบร้อย เอาสิท่านผู้ชม เอาเลยไง <laughs> 60,000 แตกปุ๊บ โอ้โห ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยนะ เจอแบบนี้ผมว่าพอละ ผมไม่ไปต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมเกือบจะไม่รอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รวมทั้งทุนกับกำไรขึ้นมาประมาณ 40,000 เอ้ย 79,000 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เริ่มเบลอแล้ว <laughs> สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ